สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อเรื่องรถขนส่งไข่ไก่ จัดทำโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งโดยสมาชิกในกลุ่มของพวกเรามีดังนี้
ชื่อเด็กชายกฤตภาส ท้าวพา เลขที่หนึ่งครับ สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธรรมวัตร ดอกเกี๋ยง เลขที่หกครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายปัญญาวุฒิเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายปัณณสิทธิ์ นามลิวัน เลขที่สิบสามครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกรชนก แน่นอุดร เลขที่สิบเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธัญรัตน์ ป้องสา เลขที่ ยี่สิบเก้าค่ะ เสนอคุณครูขวัญดาว กะตะโท รายงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาออกแบบและเทคโนโลยีโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์ภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วัสดุที่ต้องเตรียม หนึ่ง วัสดุที่ใช้วาดเป็นล้อ สอง ตะเกียบ สาม กาวร้อน สี่ ยางวง ห้า กล่องลัง หก เมจิก ไม้บรรทัด เจ็ด คัตเตอร์ ฝาขวดน้ำ แปด กรรไกร เก้า แผงไข่กระดาษหรือพลาสติก ขั้นตอนวิธีทำ หนึ่ง นำกล่องกระดาษลังมาวัดเป็นรูปวงกลม กว้าง ยี่สิบหก เซนติเมตร สองข้าง เพื่อทำเป็นล้อหลัง สอง นำกล่องกระดาษลังมาวัดเป็นรูปวงกลม กว้าง สิบแปด เซนติเมตร สองข้าง เพื่อทำเป็นล้อหน้า สาม นำกล่องกระดาษลังที่วัดไว้จากข้อที่หนึ่ง ขนาดกว้าง ยี่สิบหก เซนติเมตร มาตัดให้ตรงและเรียบ สี่ นำกล่องกระดาษลังที่วัดไว้จากข้อที่สอง ขนาดกว้าง สิบแปด เซนติเมตร มาตัดให้ตรงและเรียบ ห้า นำกล่องกระดาษลังมาวัดขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร เพื่อนำมาทำโครงของรถทั้งสองข้าง
หก นำกล่องกระดาษลังที่วัดขนาดไว้จากข้อที่ห้า ขนาดกว้าง สิบ เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร มาตัดให้ตรงและเรียบ เจ็ด นำกล่องพัสดุอันเล็กขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร มาทากาว และติดตรงบริเวณโครงรถข้างหลัง แปด นำตะเกียบขนาดกว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร มาวัดตรงโครงรถ เจาะรูสองด้านของโครงรถ ทำไว้หลาย ๆ ที่ เก้า นำตะเกียบมาเสียบเข้ารูของโครงรถที่เจาะไว้จากข้อแปด และติดกาวร้อนให้แน่น สิบ เจาะรูบริเวณด้านหน้าโครงรถ นำตะเกียบหักสองคู่ด้ายสี่ท่อน ขนาดกว้างท่อนละ สิบสอง เซนติเมตร มาติดใส่ตะเกียบหนึ่งแท่งและนำมาเสียบใส่ที่รูเจาะไว้
สิบเอ็ด เจาะรูตรงกลางล้อหลังนำตะเกียบเสียบเข้าไป ฝาสี่ฝาเจาะรูตรงกลาง และนำมาสอดใส่รูตะเกียบบริเวณด้านหน้าและด้านหลังของล้อ ปิดกาวให้แน่น สิบสอง เจาะรูตรงกลางล้อหน้าตะเกียบเสียบเข้าไป ฝาสี่ฝาเจาะรูตรงกลาง และนำมาสอดใส่รูตะเกียบบริเวณล้อหลัง ด้านหน้าและด้านหลังของล้อ ปิดกาวให้แน่น สิบสาม นำยางวงต่อกันให้เป็นเส้นยาวขนาด สามสิบ เซนติเมตร นำมาผูกใต้รถบริเวณกลางรถและล้อหลัง สิบสี่ ตัดแผงไข่ให้พอดีกับกล่องพัสดุขนาดกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร สิบห้า ตกแต่งให้สวยงาม โดยหลังคาขนาดสูง สิบ เซนติเมตร ยาว สิบห้า เซนติเมตร
ภาพตอนประกอบเสร็จ
เพราะฉันนั้นรักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ หากเพียงเธอลองฉันพร้อมจะเปลี่ยนไป มาเปลี่ยนหัวใจด้วยคำว่ารัก และฉันก็รู้ตัวหากเธอยอมรับมันเปลี่ยนวันดีๆที่มีให้แก่กัน
ทดสอบการเคลื่อนที่ ในการทดสอบเราจะใช้ไข่ห้าฟอง ในการหมุนเราจะหมุนให้แน่นตึง โดยหมุนทวนเข็มนาฬิกา
จะเปลี่ยนไป มาเปลี่ยนหัวใจด้วยคำว่ารัก และฉันก็รู้ตัวหากเธอยอมรับมันเปลี่ยนวันดีๆที่มีให้แก่กันว่ารักเธอ และฉันก็เผลออีกครั้ง ฉันรักเธอ ฉันเผลอออกไป ไม่รู้อะไร ที่มากดดันให้ฉันได้ฉันเลยในใจไม่กล้าจะเอ่ยให้ฉันได้พูดไปอย่างนั้นว่าฉันนั้นรักเธอก็ปากมันเผลอไปอยู่ในเวลาที่สองเราอ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก